ช่วงแฟรนไชส์ขายดี สนับสนุนโดย แฟรนไชส์ขายดี Quick Service ผู้นำอันดับหนึ่งแฟรนไชส์ร้านสารพัดบริการที่รวบรวมหลากหลายบริการไว้ในที่เดียว และเราเป็นเครือข่ายรับส่งพัสดุด่วนให้กับ 2 พันธมิตรชั้นนำ คือบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด และ Kerry Express ให้บริการส่งพัสดุทั่วไทยและทั่วโลก มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา 1,000 สาขาทั่วประเทศ สนใจลงทุนโทร 063 965 6965 086 091 6872 064 642 8162 รวม 12 แฟรนไชส์ขายดีหน้าตลาดสด ทำเลหน้าตลาดสดส่วนใหญ่คือทำเลค้าขายที่ดี ที่ไม่ว่าธุรกิจอะไรก็อยากจะมาเปิดในทำเลแบบนี้ ความที่คนพลุกพล่าน บางตลาดเปิดให้บริการทั้งวัน คนก็ยิ่งแวะเวียนผ่านมา โดยเฉพาะในช่วงเวลาเช้าเย็นและเสาร์อาทิตย์ที่มักจะขายดิบขายดีเป็นพิเศษ แต่ก็ใช่ว่าทำเลหน้าตลาดสดจะเหมาะกับทุกรูปแบบสินค้า หากเป็นสินค้าเสื้อผ้าแฟชั่น หรือว่าสินค้าพรีเมียมส่วนใหญ่ก็มักจะไม่เอาทำเลหน้าตลาดสดเป็นที่ตั้ง เนื่องด้วยไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย ในทางกลับกันกลุ่มอาหารเครื่องดื่ม ถือว่าเป็นสินค้าที่เหมาะจะตั้งในทำเลหน้าตลาดสดนี้ ซึ่งเว็บไซต์ thaifranchisecenter.com ได้รวบรวม 12 แฟรนไชส์สายเครื่องดื่มและอาหารที่น่าสนใจ มาให้กับคนที่กำลังอยากจะลงทุน อยากหารายได้ อยากจะมีอาชีพเสริมได้เลือกไปลงทุนกันตามความเหมาะสมค่ะ 1. ชานมไข่มุกฟูจิคาเฟ่ ชานมไข่มุกเป็นสินค้ายอดฮิตที่ขายดีทุกทำเล โดยเฉพาะพื้นที่ที่คนพลุกพล่าน แฟรนไชส์ชานมไข่มุกฟูจิคาเฟ่ โดยบริษัท Number 9 Corporation มีประสบการณ์ในธุรกิจแฟรนไชส์และการตลาดออนไลน์มานานกว่า 15 ปี ราคาสินค้าเริ่มต้นแก้วละ 19 บาท ถือว่าเป็นราคาสินค้าเบาๆ ที่เหมาะกับรายได้ของคนยุคนี้ อีกทั้งยังมีการลงทุนที่ต่ำ กำไรต่อแก้วสูง โดยมี 2 แพ็กเกจลงทุนให้เลือกได้แก่ ชุดเต็มเปิดหน้าร้านราคา 28,888 บาท โดยจะได้รับชุดเคาน์เตอร์ วัตถุดิบอุปกรณ์ครบชุดตามแพ็กเกจที่เลือก และอีกหนึ่งการลงทุนคือชุดออนไลน์เดลิเวอรี่ไม่ต้องมีหน้าร้าน ราคาลงทุน 23,958 บาท โดยได้รับวัตถุดิบอุปกรณ์ครบชุด ไม่มีเคาน์เตอร์ พร้อมสอนเทคนิคเคล็ดลับในการลงทุน การหาลูกค้าใหม่ การสร้างลูกค้าประจำ การกระตุ้นยอดขาย การเพิ่มยอดขาย เป็นต้น โดยมีหลากหลายเมนูน่าสนใจ เช่น นมสด brown sugar ดาร์กช็อกโกแลตนมสด ชาเย็นนมสด ชานมสตรอเบอรี่ กาแฟนมสด อิตาเลียนโซดาต่างๆ เมนูชาผลไม้ต่างๆ เป็นต้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 091 028 3993 2. โยจิฮาร์ดแวร์ แฟรนไชส์ร้านวัสดุก่อสร้างที่เน้นการเข้าถึงลูกค้าเป็นหลัก และด้วยจุดเด่นก็คือเป็นร้านก่อสร้างประจำชุมชนทำให้เข้าใจถึงความต้องการของสินค้าของคนในพื้นที่เป็นอย่างมาก ทำเลหน้าตลาดสดแม้คนส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เรื่องของอาหารและเครื่องดื่มเป็นหลัก แต่หากมีร้านก่อสร้างที่สินค้าคุณภาพดี ราคาถูกก็จะเป็นทำเลที่ทำให้ลูกค้าจดจำได้ไม่ยาก โดยโยจิฮาร์ดแวร์มีอุปกรณ์ก่อสร้างครบถ้วน เช่น อุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องมือช่าง เครื่องมือไฟฟ้า สินค้างานช่าง เคมีภัณฑ์ เป็นต้น ผู้สนใจสามารถที่จะเลือกลงทุนได้หลากหลายแพ็กเกจ โดยมีให้เลือกกันถึง 5 รูปแบบ ใช้พื้นที่ในการค้าขายเริ่มต้น 32 ตารางเมตร งบในการลงทุนเริ่มต้นที่ 620,000 บาท แต่ละแพ็กเกจก็จะได้รับสินค้าขายดีเริ่มต้นที่ 700 ถึง 1,800 รายการ ทั้งนี้รูปแบบของการลงทุนและงบประมาณในการลงทุนสามารถที่จะปรับยืดหยุ่นตามความต้องการของเจ้าของร้านได้ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการลงทุนในยุค New Normal ที่น่าสนใจ และจะทำให้ลูกค้าไม่ต้องเดินทางเข้าห้างเพื่อหาซื้อเครื่องมือช่าง แต่สามารถมาที่โยจิฮาร์ดแวร์แห่งนี้ได้เลย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 081-158-0099 02-897-5767 3. เตี๋ยวเรือต่อชาม ทำเลหน้าตลาดสดเมนูก๋วยเตี๋ยวจะได้รับความสนใจจากลูกค้ามาก ทั้งประเภทซื้อกลับบ้านและนั่งรับประทานที่ร้าน จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวเรือต่อชาม คือก่อตั้งมานานกว่า 22 ปี เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกชามเล็กกำลังดี เพื่อความหลากหลายในการเลือกรับประทาน โดยเตี๋ยวเรือต่อชามจะเน้นในเรื่องของมาตรฐานความอร่อย ชูจุดเด่นในเรื่องของน้ำซุปและน้ำปรุงสำเร็จรูป นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูน่าสนใจ เช่น เกาเหลาบก บะหมี่บก หมูมะนาว ลูกชิ้นปิ้ง พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดเป็นต้น ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 155,000 บาท โดยจะได้รับอุปกรณ์มาตรฐานในการเปิดร้าน 27 รายการ พร้อมวัตถุดิบมูลค่ากว่า 5,000 บาท และมีการอบรมก่อนเปิดร้าน สอนเทคนิคสำคัญต่างๆ ทางภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่หากเลือกลงทุนก็มีแต่ความคุ้มค่า การันตีคุณภาพจากสาขาทั่วประเทศกว่า 89 แห่ง สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 087-806-9898 084-117-2455 4. ธุรกิจ 5 ดาว ธุรกิจ 5 ดาว เป็นแบรนด์ที่คนไทยรู้จักกันมานานกว่า 35 ปี เริ่มต้นจากไก่ย่าง 5 ดาว และแตกลายสินค้าให้เหมาะสมกับยุคสมัย และหลากหลายมากขึ้น ปัจจุบันธุรกิจ 5 ดาวมีสินค้ามากมาย เช่น ไก่ย่าง 5 ดาว ไก่ทอด 5 ดาว ข้าวมันไก่ 5 ดาว บะหมี่ 5 ดาว 5 ดาวเรดิมีน 5 ดาวโรลเลอร์กิล เป็นต้น ปัจจุบันธุรกิจ 5 ดาวมีสาขาทั่วประเทศกว่า 5,000 แห่ง และทุกสาขาถือได้ว่าเป็นสินค้ายอดฮิตที่ขายดี ขายง่าย และช่วยสร้างรายได้ให้กับผู้ลงทุนเป็นอย่างดี ในยุคที่คนต้องการอาชีพ อยากมีรายได้ สามารถเลือกลงทุนกับธุรกิจ 5 ดาว ก็จะช่วยให้มีรายได้ที่ดีเกินคาด โดยใช้งบในการลงทุน 50,000 ถึง 500,000 บาท ขึ้นอยู่กับรูปแบบของการลงทุนที่เราเลือก โดยผู้ลงทุนจะได้รับการประเมินพื้นที่ขาย มีพื้นที่นำเสนอให้กับลูกค้า การฝึกอบรมก่อนเปิดร้าน การจัดส่งวัตถุดิบสำหรับการเปิดร้าน การพัฒนาสินค้าใหม่ๆ การส่งเสริมการตลาด ซึ่งทำเลหน้าตลาดสดนี้ถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่คนพลุกพล่าน มีคนแวะเวียนตลอดวัน ถือได้ว่าน่าสนใจในการเลือกลงทุนเป็นอย่างมาก สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 02 800 8000 5. เกาเหลาเนื้อธัญรส ทำเลหน้าตลาดสดหลายคนสนใจซื้ออาหารปรุงเสร็จพร้อมทานมากกว่าจะซื้อวัตถุดิบกลับไปทำที่บ้าน โดยเฉพาะเมนูยอดฮิตอย่างก๋วยเตี๋ยวขายดีมาก ซึ่งเกาเหลาเนื้อธัญรสมีเมนูน่าสนใจ เช่นก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้น มีทั้งเนื้อสด เนื้อเปื่อย เครื่องใน เป็นแฟรนไชส์ที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดี มีสาขาทั่วประเทศกว่า 150 แห่ง เปิดสาขาที่ไหนก็พร้อมมีลูกค้ามาใช้บริการกันเป็นจำนวนมาก ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 20,000 บาท สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับก็คือ การอบรมพนักงาน ให้มีความเชี่ยวชาญในหน้าที่ รวมไปถึงการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติอย่างน้อย 7-15 วัน พร้อมยังช่วยให้การประชาสัมพันธ์และการตลาดให้กับร้านของผู้ลงทุนได้เป็นที่รู้จักมากขึ้น หากสามารถเลือกทำเลลงทุนตามหน้าตลาดสดได้ หรืออยู่ในแหล่งที่พักอาศัยต่างๆ ก็เป็นปัจจัยเสริมสำคัญที่จะทำให้ขายดีมากขึ้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 089 488 4490 081 823 2119 6. รสเด็ดก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบน อีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่รสเด็ดสมชื่อ ก่อตั้งมานานกว่า 38 ปี จุดเด่นก็คือ หนังหมูไร้มันย่างถ่าน ปรุงรสคอเลสเตอรอลต่ำ สำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยวเพิ่มรสชาติให้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยแตกต่าง และน้ำซุปสูตรสมุนไพรไทย หอมอร่อยถูกใจลูกค้าเป็นอย่างมาก และยังมีเมนูอร่อยให้ได้เลือกอีกมากมาย เช่นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำขลุกขลิก ต้มยำทะเล ต้มยำรวมมิตร ต้มยำหมู ลูกชิ้นปิ้ง ก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมู เป็นต้น โดยมีรูปแบบในการลงทุนให้เลือกกันหลากหลาย ราคาเริ่มตั้งแต่ 15,900 ถึง 59,000 บาท สามารถเริ่มลงทุนได้ทั้งคนที่มีทุนน้อย แต่อยากจะมีรายได้ในการทำธุรกิจของตัวเอง โดยแฟรนไชส์พร้อมอบรมวิธีการขายและจัดส่งผงซุป ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป ลูกชิ้นหมู หมูเส้น และหนังหมูผงพะโล้ไร้มันย่างถ่านปรุงรส ให้สามารถไปประกอบเมนูได้อย่างง่าย ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า 530 แห่ง สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 081 915 4985 7. กขค ชานม 15 บาท แฟรนไชส์กขค ชานม 15 บาท วัตถุดิบที่ใช้ทั้งใบชา กาแฟนำเข้าจากต่างประเทศ และการพัฒนาเมนูใหม่อย่างต่อเนื่อง ถึงตอนนี้ก็มีตั้งแต่ชานม ชานมไข่มุก ชาผลไม้ รวมแล้วไม่ต่ำกว่า 200 เมนู ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนก็คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม เริ่มต้นเพียงแค่ 9,800 บาท หรือจะเลือกแพ็กเกจการลงทุนได้อีก 3 รูปแบบ ทุกแพ็กเกจก็จะมีความยืดหยุ่นสามารถปรับลดเพิ่มได้ เช่น หากมีหน้าร้านอยู่แล้ว หรือมีอุปกรณ์อยู่แล้ว หรือจะขายแบรนด์อื่นอยู่แล้ว จะต้องการปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเมนูของเครื่องดื่มกขค ก็สามารถปรับลดเพิ่มแพ็กเกจได้ โดยต้องเป็นไปตามความเหมาะสมและมาตรฐานของกขค.ทำให้ประหยัดเงินลงทุนได้อีก แถมยังไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายปี ยิ่งขายมากยิ่งมีกำไรมาก และมีระบบช่วยเหลือผู้ลงทุนส่งเสริมการตลาด ช่องทางจำหน่ายแบบ Delivery และอื่นๆ อีกมากมาย ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า 90 แห่ง และมีหลากหลายสาขาของกขค.ชานม 15 บาท ที่เปิดในทำเลหน้าตลาดสด ซึ่งก็ได้รับความนิยมจากลูกค้าเป็นจำนวนมาก สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 091-745-0909 8. ซูโม่ชา ชานมไข่มุก แบรนด์ชานมไข่มุกที่ชูจุดเด่น ทุกการลงทุนคือความคุ้มค่า ทุกแพ็กเกจมีจัดส่งวัตถุดิบและของแถมแบบถล่มทลาย ที่สำคัญราคาวัตถุดิบถูกกว่าซื้อตามท้องตลาด เพิ่มโอกาสทำกำไรให้กับผู้ลงทุนได้มากขึ้น ซูโม่ชาเป็นเครื่องดื่มในราคาหลักสิบแต่รสชาติหลักร้อย รสชาติพรีเมียมในราคาที่คนทั่วไปสามารถซื้อรับประทานได้ง่าย ค่าแฟรนไชส์ธุรกิจ 59,000 บาท มีแพ็กเกจการลงทุนให้เลือกกันถึง 4 รูปแบบ ของแถมจัดเต็มโดยเฉพาะวัตถุดิบพร้อมขายที่เริ่มตั้งแต่ 1,000 ถึง 4,000 แก้ว รวมถึงอุปกรณ์ที่สำคัญและจำเป็นในการเปิดร้านอีกเป็นจำนวนมาก ผู้ลงทุนสามารถเริ่มเปิดร้านได้แบบทันใจ ไม่จำเป็นต้องวุ่นวายหาอุปกรณ์และวัตถุดิบเพิ่ม แถมยังมีการสอนฟรี ทุกสูตรทุกเมนู ทุกเทคนิคการขาย และมีการส่งเสริมด้านการตลาด และการพัฒนาสินค้าใหม่ๆกันอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า 110 แห่ง สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 081-890-9465 088-269-4516 9. กาแฟเขาทะลุชุมพร กาแฟเขาทะลุชุมพรก่อตั้งมานานกว่า 11 ปี เป็นแบรนด์ที่เข้าใจในความต้องการของผู้ลงทุนเป็นอย่างดี นอกจากการขายแฟรนไชส์ให้กับคนสนใจ ก็ยังมีจำหน่ายกาแฟสำเร็จรูป เครื่องชงกาแฟ และอุปกรณ์การเปิดร้านที่ผู้ลงทุนสามารถเลือกรูปแบบของการลงทุนได้ถึง 4 แบบ ราคาเริ่มต้น 59,000 บาท ในแพ็กเกจที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ราคาเริ่มต้น 139,000 บาท สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือการสอนสูตรการชงกาแฟ และอุปกรณ์ตามแพ็กเกจที่เลือก และการอบรมเทคนิคการเปิดร้าน เทคนิคการขาย การส่งเสริมด้านการตลาด และการให้คำปรึกษาแก่ผู้ลงทุนทุกคนได้เป็นอย่างดี ทำเลหน้าตลาดสดจะเป็นอีกหนึ่งสุดยอดพื้นที่ค้าขาย เพราะคนส่วนใหญ่นิยมรับประทานกาแฟ ไม่ว่าจะตอนเช้ากลางวันหรือเย็น ก็สามารถขายได้ง่ายขายดี และมีรายได้ตลอดทั้งวัน สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 087-009-9405 084-357-5359 10. ดิวานสเต็กเหมาะสำหรับคนที่อยากลงทุนเปิดร้านสเต็กแต่ไม่อยากซื้อแฟรนไชส์โดยดิวันสเต็กเปิดสอนสูตรเมนูต่างๆ และคำนวณเรื่องต้นทุนกำไร สอนวิธีการจัดร้าน การสรรหาวัตถุดิบ หรือถ้าใครที่ต้องการอุปกรณ์ก็สามารถซื้อกับทางดิวันสเต็กได้เช่นกัน ปัจจุบันมีคนสนใจเรียนรู้สูตรและนำไปเปิดร้านขยายสาขาได้เป็นจำนวนมาก การลงทุนเปิดร้านสเต็กดิวันสเต็กแนะนำเงินลงทุนประมาณ 15,000 ถึง 20,000 บาท ก็สามารถเปิดร้านได้แล้ว โดยอุปกรณ์หลักก็จะมีเตาสเต็ก 3,000 ถึง 5,000 บาท เป็นต้น ส่วนต้นทุนวัตถุดิบ เช่น หมู ต้นทุน 17-20 บาทต่อชิ้น ไก่ต้นทุน 10-15 บาทต่อชิ้น pork chop ต้นทุน 35 บาทต่อชิ้น ปลาดอลลี่ต้นทุน 22 บาทต่อชิ้น เนื้อต้นทุน 35-40 บาทต่อชิ้นเป็นต้น ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการลงทุนที่น่าสนใจ และยังเป็นทางเลือกให้กับคนยุคนี้ได้เป็นอย่างดี 11. ผึ้งยิ้ม น้ำผึ้งมะนาว ผึ้งยิ้มแฟรนไชส์เครื่องดื่มน้ำผึ้งมะนาวที่ยังมีอีกหลากหลายเมนูสร้างความสดชื่นด้วยน้ำผึ้งไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งสตรอเบอรี่ น้ำผึ้งมะนาวบ๊วย น้ำผึ้งผสมกีวี น้ำผึ้งผสมส้ม เป็นต้น วัตถุดิบหลักอย่างน้ำผึ้งเลือกใช้เฉพาะน้ำผึ้งเดือน 5 จากฟาร์มที่ได้รับมาตรฐาน มะนาวคัดพิเศษ ครั้นสดใหม่ จำหน่ายในราคาแก้วละ 25-30 บาท ในส่วนของรูปแบบของการลงทุนแฟรนไชส์เริ่มต้นที่ 12,000 บาท สิ่งที่จะได้รับก็คืออุปกรณ์พร้อมจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ กระติกน้ำ แก้ว ฝา หลอด เป็นต้น ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่เหมาะสมกับทำเลพลุกพล่านในย่านตลาดสด 12. บ็อกบ็อกหม่าล่า เป็นอีกหนึ่งร้านปิ้งย่างที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการหาการลงทุนแบบปิ้งย่างง่ายๆ โดย Box Box หม่าล่าเป็นอีกหนึ่งปิ้งย่างสไตล์จีน รสชาติเผ็ดร้อน ซึ่งก็มีรูปแบบของการลงทุนแฟรนไชส์ราคาเริ่มต้นประมาณ 9,000 บาท พร้อมการันตีเรื่องรสชาติที่ลูกค้า confirm ว่ากินแล้วต้องติดใจ เป็นเมนูทำง่าย ขายง่าย สามารถรับประทานได้ทุกเพศทุกวัย เหมาะสำหรับคนตกงาน ว่างงาน ต้องการรายได้เสริม โดยทางแฟรนไชส์ยังมีการทำตลาด สำรวจพื้นที่ให้ฟรี โดยไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีอีกด้วย เหมาะสำหรับการเปิดขายในพื้นที่ทำเลพลุกพล่านทั้งตลาดนัดและตลาดสดทั่วไป สิ่งสำคัญสำหรับทำเลหน้าตลาดสดนั่นก็คือเรื่องของความสะอาด ผู้ลงทุนจะต้องรู้จักรักษาความสะอาดและรักษาคุณภาพในการบริการ แม้จะเป็นพื้นที่พลุกพล่าน มีคนแวะเวียนผ่านมาจำนวนมาก ก็ต้องมีเทคนิคในการขาย มีกลยุทธ์ในการตลาดที่ดีร่วมอีกด้วย โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่คนจะสนใจเรื่องของความสะอาด ความปลอดภัย ดูแล้วสบายตาสบายใจ ก็เป็นอีกปัจจัยที่จะทำให้คนเข้าร้านเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ